ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel สโลแกนของคุณครูนะครับนะว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ นั่นก็คือ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ ลองเข้ามาศึกษานะครับ มากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครูอภินันท์ดูนะครับ แล้วนักเรียนก็จะได้รู้ว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดจริง ๆ นะครับนะ ก็ลองสัมผัสดูนะครับ โอเคครับ คุณครูก็เดี๋ยวทำภาพไม่เล็กก่อนนะครับนะ ภาพใหญ่เกินไปก็จะบังข้อความ โอเคครับ หน้าที่ 87 แล้วนะครับนะคำสั่งก็บอกว่าให้ read and circle นะครับ ให้วงกลม the words คำศัพท์ which ซึ่งนะครับ which อยู่หน้าประโยคแปลว่าอันไหน which อยู่ในประโยคแปลว่าซึ่งนะครับ ซึ่งมี have แปลว่ามี different vowel sound different vowel sound ก็คือแปลมาจากหลังนะครับ คือเสียงสระที่แตกต่างออกไปนะครับ different แปลว่าแตกต่างออกไป vowel sound แปลว่าเสียงสระ as ให้แตกต่างไปกับนะครับ as แปลว่ากับ the underline letter d นะครับ underline เป็นเสียงสระ อ่านว่า the underline letter letter ก็คือตัวอักษรนะครับที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ เพราะฉะนั้นตัวอย่างนะครับ ตัวอักษรที่ขีดเส้นใต้อาจจะมองไม่เห็นนะครับดำๆหน่อยก็คือขีดเส้นใต้ที่ตัว A ก็คือสระ A นะครับ อ่านว่าเกมสระ A เราก็มาดู day นะครับ ก็สระ A say ก็สระ A นะครับ แต่ว่า cardboard นะครับสระ R เห็นไหมครับ cardboard สระ R playground ก็สระ A เพราะฉะนั้นก็เลยวงกลมคำว่า cardboard ซึ่งมีเสียงสระแตกต่างออกไป ทีนี้นักเรียนเรามาดูประโยคที่2นะครับ ก็คือ swim สระอีนะครับ slide สระไอ สระไอ ปิงปองสระอี sick สระอี swing สระอี นะครับ ก็เลยสไลด์ซึ่งเขียนด้วยตัว i ก็จริงแต่อ่านเป็นสระไอนะครับ สระแตกต่างออกไป คำแปลนะครับนะเมื่อกี้คุณครูยังไม่ได้แปลให้เกมก็แปลว่าเกมนะครับ day แปลว่าวัน say แปลว่าพูด แปลว่าบอก แปลว่ากล่าว cardboard แปลว่ากระดาษแข็ง playground แปลว่าสนามเด็กเล่น นะครับ Swim แปลว่าว่ายน้ำสไลด์แปลว่าลื่นไถลปิงปองก็กีฬาปิงปอง stick แปลว่าติดนะครับสวิงแปลว่าเหวี่ยงหรือแปลว่า ชิงช้า ศัพท์ต่อไปก็คือคำว่า checkers นะครับ ซึ่งแปลว่าหมากฮอสนะครับ อ่านว่า checkers checker สระเอะนะครับสระเอะ เดี๋ยวคุณครูเช็คระบบเสียงนิดหนึ่งนะระบบการสตรีมสดนิดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้ สัญญาณไฟฟ้ากระตุกนะครับนะคือไฟฟ้ามันเกิดดับขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูเช็คระบบการสตรีมสดนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับถ้าสัญญาณไฟฟ้า ดีนะครับก็ มาชมกันต่อโอเคครับสัญญาณไฟฟ้าดีแล้วนะครับนะเมื่อกี้ไฟฟ้ามันกระตุก ก็เลยทำให้อินเทอร์เน็ตขาดช่วงไปนิดหนึ่ง Checker นะครับแปลว่า หมากฮอสนะครับก็สระเอ checker สระเอ วอลเลย์บอลนะครับ สระเอ สระเอหรือสระเอนะครับนะ checker สระเอสระเอนะครับ chess นะครับก็สระเอเอาเป็นว่าสระเอนะครับไม่ใช่สระเอนะเดี๋ยวคุณครูจะได้เขียนให้นักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ สระเอนะครับ checker นะครับเป็นสระเอนะ ก็สระเอหมดเลย แล้วก็ make ก็เหมือนกันนะครับสระเอนะครับ make ครับส่วนทีมนั้นสระอี make ก็สระเอ นะครับเสียงสระที่แตกต่างกันออกไปก็คือคำว่าทีม checker นะครับแปลว่าหมากฮอสวอลเลย์บอลก็ทับศัพท์ chess แปลว่าหมากรุกนะครับ ทีมก็แปลว่าทีมนะครับเป็นทีมเป็นชุดเป็นคณะ make แปลว่าทำ scissor นะครับแปลว่ากรรไกร piece แปลว่าเป็นชิ้นๆนะครับ ก็ สระ อีก็แล้วกันนะครับนะ scissor piece นะครับสระอีนะครับ pieces piece นะครับ picture นะครับสระอี badminton นะครับ mint ก็สระอีนะครับ แต่ว่า kite นะครับเขียนด้วยตัว i ก็จริงนะครับแต่ออกเสียงเป็นสระไอ แปลว่าว่าวนะครับเพราะฉะนั้น kite ก็มีเสียงสระแตกต่างออกไปนะครับลูก ภาษาอังกฤษนั้นเขียน ตัวอักษรเดียวกันแต่อ่านสระต่างกันนะครับต้องแล้วแต่คำนะครับนะ Test yourself test แปลว่าทดสอบ yourself ก็คือทดสอบด้วยตัวคุณเองนะครับนะไม่ใช่ทดสอบตัวคุณเองนะครับ คือทดสอบด้วยตัวคุณเอง คือทำแบบฝึกหัดด้วยตัวคุณเองแปลว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ Choose ให้เลือก A B C หรือ D นะครับ or แปลว่าหรือ หรือ D ให้เลือกข้อ A B C D นะครับ That แปลว่าซึ่งนะครับนะ that อยู่หน้าแปลว่านั่น that อยู่ในประโยคแปลว่าซึ่ง go with นะครับคำว่า go with เนี่ยแปลตรงๆแปลว่าไปด้วยแปลไปด้วยในที่นี้เป็น phrasal verb นะแปลว่าเข้ากันได้นะครับ หรือมีความหมายเหมือนกันนะครับคำว่า go with เนี่ยนะครับมีความหมายเหมือนกัน ก็คือไปกันได้นั่นเองนะครับ ไปกันได้กับคำไหนครับ the underlined word ก็คือคำที่ขีดเส้นใต้ เพราะฉะนั้นมาดูในรายละเอียดข้อหนึ่งกันนั่นก็คือ เดี๋ยวคุณครูต้องทำภาพให้เล็ก ให้เห็นภาพ A B C D นะครับ ข้อหนึ่ง he like เขาชอบ to play soccer เพื่อที่จะเล่น soccer หรือฟุตบอลนะครับ เพราะฉะนั้นดูตามภาพก็ไม่ยากเลยถ้าแปลออกนะครับ ก็เอาอักษร D นะครับ D มาใส่หน้าเลขหนึ่ง I can play badminton ฉันสามารถเล่นแบดมินตันนะครับ ก็เอาอักษรอะไรครับแบดมินตันอักษร C อักษร C มาใส่ข้างหน้า วินัย likes basketball วินัยชอบกีฬาบาสเกตบอลนะครับ Can play นะครับ แปลว่าสามารถเล่น like แปลว่าชอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้ออื่น like like หมดเลย แปลว่าชอบนะครับ ต้องเติม s เสมอนะครับ ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ he เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 วินัยชื่อคนเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 แอนเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ต้องกริยาต้องเติม s นี้ต้องเป็น present simple tense นะครับ หรือเป็นเหตุการณ์ที่บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไปนะลูกนะ วินัยชอบบาสเกตบอลนะครับ ก็เห็นภาพอยู่แล้วก็เอาข้อ B มาใส่ แอนชอบปิงปองก็เอา A มาใส่นะครับนะ ทีนี้คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวขอทักทายท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ แม่ทายบอกว่าทำไมคนดูน้อยจัง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับนะคนดูน้อยคนดูมากเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าช่องครูอภินันท์เองนั้นนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ตอนนี้ 2,600 คนนะครับ 2,600 คนเนี่ยมีท่านผู้ชมเข้ามาชมออนไลน์ 2 ท่านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ เพราะว่าช่องยูทูบเบอร์ดังๆที่มีคนติดตามเป็นแสนเนี่ยบางทีถ้าสตรีมสดก็อาจจะมีคนดูแค่หลักร้อยนะครับ เพราะว่าบางทีท่านผู้ชมอาจจะยุ่งอยู่กับภารกิจนะครับนะ อันนี้ครับผมเข้าใจดีนะครับ <coughs> ไม่เป็นไรครับ หรือไม่มีท่านผู้ชมชมสตรีมสดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะกับผมตั้งใจที่จะนำความรู้มาสอนเด็กๆนะครับ ต่อไปช่องกับผมไม่แน่นะครับ อาจจะ โด่งดังหรืออาจจะเป็นที่ชื่นชอบ ของนักเรียนก็อาจจะมีนักเรียนเข้ามาติดตามเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็คาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับในอนาคตนะครับนะเผื่อจะได้มีท่านผู้ชมเข้ามาเยอะๆโอเคครับนะตอบความ คุยกันนะครับนะกับท่านผู้ชมที่เขียนออนไลน์มา ที่เขียนแชทมา ในขณะที่กำลังสตรีมสดนะครับ เมื่อกี้กระผมกำลังที่จะอธิบายต่อ ถึง นะครับเอกพจน์บุรุษที่1บุรุษที่2และบุรุษที่3ให้กับนักเรียนชั้นป .4 ฟังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบอกว่าคุณครูพี่นันบอกว่าฮีเป็นเอกพจน์บุรุษที่3แล้วทำไมคุณครูไม่อธิบายละเอียดว่า บุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3คือใครและบุรุษที่4ที่5ที่6มีหรือไม่ อันนี้แหละครูพี่นันเป็นคนชอบคิดอย่างนี้นะครับพอผมคิดอย่างนี้นะครับผมก็ต้องเข้าใจถึงเด็กๆนะครับเด็กๆบางคนก็ต้องกล้าคิดอย่างนี้แต่ไม่กล้าถามครู นะครับเพราะบางครั้งถามคุณครูคุณครูจะตวาดกลับมาว่าขอโทษนะครับนะไม่ได้ว่าคุณครูคนไหนแต่บางครั้งนะครับนะที่เราเห็น ในคลิปตลกตลกอะไรเงี้ยนะครับพอถามคุณครูแล้วบุคคลที่5แล้วครับครูคืออะไรครูก็ตวาดกลับมาแล้วความจริงเด็กอยากรู้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะลูกนะ เอกพจน์บุรุษที่1นั่นก็คือ I นะครับในภาษาอังกฤษนั้นคำที่เป็นประธานได้มีทั้งหมดแค่7คำนะครับนะคือ I we you they he she it นะครับ7คำเท่านั้น นะครับที่จะเป็นประธานได้ I we you they he she it เพราะฉะนั้น I เขาเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่1เดี๋ยวคุณครูเขียนพิมพ์ดีดได้ดีกว่านะครับเพราะเขียนกับเมาส์นี่เขียนยากนะครับเอกพจน์ บุรุษที่1ทำไมเรียกบุรุษที่1นะครับก็คือ I เนี่ยเป็นตัวเราเองนับจากตัวเราเป็นคนแรกนะครับก็เลยเรียกว่าบุรุษที่1อธิบายอย่างนี้เข้าใจนะครับนะ ทีนี้พอ he she it นะครับ he she it he นะครับ she เอาว่าตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ he she it สามศัพท์นี้นะครับเพราะประธานมีแค่7นะครับ I he she it นี่เป็น4แล้วนะครับ he she it สามศัพท์นี้เขาเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่3นะครับ เอกพจน์บุรุษที่3คำว่าเอกพจน์บุรุษที่3ในที่นี้นั่นก็คืออธิบายอย่างนี้นะครับให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ ถ้าเกิดเราคุยอยู่นะครับกับใครสักคนหนึ่งนะครับเราเป็นเอกพจน์บุรุษที่1แล้วเพราะฉะนั้นคุณนะครับคุณที่กำลังคุยอยู่กับเรานี่คือ you นะครับ You ในที่นี้ก็ถือว่าเป็นบุรุษที่2ใช่ไหมครับ เพราะบุรุษที่ 1 คือเราบุรุษที่ 2 คือคุณกำลังคุยกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกันอยู่แล้วเราอ้างถึงคนใดคนหนึ่ง เช่น เด็กผู้ชายคนโน้นเขาผู้ชายคนนั้น ผู้หญิงคนนี้ เพราะฉะนั้น สัตว์ตัวนั้นมันตัวนี้นะครับ he she it 3ตัว 3 อย่างนี้นะโทษทีครับแหมเกือบพูดผิดเป็นตัว 3ศัพท์นี้นะครับถึงได้เรียกว่าบุรุษที่ 3 พอเฉลยอย่างนี้เข้าใจแจ่มแจ้งไหมครับ ทีนี้มีบุรุษที่ 4ไหมไม่มีนะครับนะบุรุษที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไม่มี มีบุรุษที่ 1 นะครับ แล้วบุรุษที่ 2 ก็คือคนที่เรากำลังคุยด้วยก็คือ you นะครับ ภาษาอังกฤษเมื่อกี้บอกว่าที่ทำหน้าที่เป็นประธานมี 7คำศัพท์มี I มี he she it แล้วก็มี we they you นะครับนะ you นะครับ you they นะครับ แล้วก็ we ก็ครบนะครับ ประธานมีแค่ 7 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ในหลักภาษาอังกฤษ แล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราจะพูดว่า ทีมฟุตบอลของโรงเรียนเรา ทีมฟุตบอลของโรงเรียนเรานะครับ ก็ต้องมาแทนค่านะครับ ทีมฟุตบอลนะครับนะก็แทนค่าด้วย it นะครับนะเพราะทีมฟุตบอลเป็นลักษณะนามนะครับนะไม่ได้เป็นเพศหญิงเพศชาย ก็ใส่คำว่า it นะครับ ทีมเนี่ยหนึ่งทีมนะครับมีหลายคนก็จริงนะครับ แต่แทนค่าเป็นเอกพจน์นะครับนะนักเรียน แต่ถ้า นักเรียนทั้งห้อง นักเรียนทั้งห้องของเรา เราก็แทนค่าด้วย they นะครับ เพราะเป็นพหูพจน์ เข้าใจอย่างนี้ไหมครับ พวกเราเช่น ครอบครัวมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องไปเที่ยวทะเลกัน ก็แทนค่าคำว่าพวกเราก็แทนด้วย we เห็นไหมครับ หรือชื่อคนนะครับ ชื่อคนถ้าเป็นผู้หญิงก็แทนค่าด้วย she เป็นผู้ชายก็แทนค่าด้วย he a boy a girl อย่างเงี้ยนะครับนะก็แทนค่าด้วย he หรือ she นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นประธานในภาษาอังกฤษมีแค่ 7 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะครับคำว่าบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 บุรุษที่ 3 นะครับ บุรุษที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไม่มี โอเคครับ จบหน้า 87 ไปต่อหน้า 88 เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.